แต่ ที่เราไม่เคยรู้กันก็คือ คุณอย่าคิดถึงเรื่องราคาถูกอย่างเดียว เพราะเขาใส่ยาปฏิชีวนะ จะมีการแปะไว้เลยว่าวันไหนที่แม่ไก่เนี่ยออกไข่ ในประเทศไทยมีไหม
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะ
ไก่เนี่ยได้กินอาหารที่มีการตัดแต่งพันธุกรรม
อาจารย์คะ
ครับผม
กินไข่คอเลสเตอรอลสูง แล้วควรกินหรือไม่ควรกินดีคะ
อืม ผู้คนชอบพูดว่าคอเลสเตอรอลสูงกินได้ไม่ได้ ในไข่มีประโยชน์อะไรมากมายเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นเคยรู้ไหมไม่ค่อยมีคนมาเล่ากัน คุณรู้ไหมว่าถ้ากินไข่ไก่ที่เก่าจะมีสารพิษอยู่ข้างใน มีสารพิษอยู่ข้างใน กินไข่ไก่ที่ใหม่มันดีต่อร่างกาย ก่อนอื่นจะมาเล่าก่อนว่าไข่ไก่มันมีคอเลสเตอรอลที่ดี เดี๋ยวผมจะเอาผลวิจัยมาให้ดูแต่นี่เขียนว่านะฮะ มีซีแซนทีนที่ดีต่อตาถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีลูทีนที่ดีต่อตา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โปรตีนดี มีวิตามินรวมนะ วิตามินรวมเลยนะ แล้วก็มีไขมันดี แปดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิตามิน เอ สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี ห้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สิบสอง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแต่ของดีๆทั้งนั้น แล้วรู้ไหมว่าในหนึ่งวันในไข่เนี่ยมีสารอาหารถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องการเลยนะ ถือว่าเยอะมาก แล้วในไข่เนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลดีที่อยู่ในร่างกายเรายิ่งกินยิ่งดีครับ แต่ ที่เราไม่เคยรู้กันก็คือถ้าเรากินไข่ไก่ที่เก่าเท่ากับว่าเรากินพิษ วิตามินที่ดีมันเปลี่ยนเป็นพิษทำให้ร่างกายเราเสื่อมทำให้ร่างกายเป็นโรคครับ เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยรู้เลยค่ะอาจารย์
ใช่ เราไม่เคยรู้
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าไข่ใหม่หรือไข่เก่าอะค่ะ
ไข่ใหม่ไข่เก่านะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยในไข่เนี่ยมันจะมีการแปะที่แพ็คไว้เลยว่าฟักเมื่อไหร่ไม่ใช่ฟักเขาเรียกอะไรแม่ไก่อ่ะจะออกไข่วันไหนจะมีการแปะไว้เลยไม่ได้ฟักนะเป็นวันที่แม่ไก่อ่ะออกไข่ถ้าฟักก็คือเปลี่ยนเป็นลูกไก่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษทีก็คือจะมีการแปะไว้เลยว่าวันไหนที่แม่ไก่เนี่ยออกไข่ในประเทศไทยมีไหม
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะ
ไม่เคยรู้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ถ้าดีเลยเนี่ยในปัจจุบันเนี้ยเราซื้อขายไข่ไก่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อทางซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อทางอินเทอร์เน็ตกันได้แล้วเราจะรู้ชื่อฟาร์มว่าเป็นไข่ที่มาจากไหนจากฟาร์มไหนแล้วก็มีการออกไข่เมื่อไหร่และที่สำคัญอีกอันคือไข่ไก่ที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยจะไม่มีการใส่สารปฏิชีวนะไข่ไก่ที่เรากินกันอยู่เนี่ยยิ่งราคาถูกยิ่งดีคุณอย่าคิดถึงเรื่องราคาถูกอย่างเดียวเพราะเขาใส่ยาปฏิชีวนะเมื่อใส่ยาปฏิชีวนะเกิดอะไรขึ้นครับก็แม่ไก่เนี่ยจะออกไข่ดีๆได้จะให้แข็งแรงได้ก็คือคนให้แม่ไก่กินยาปฏิชีวนะเมื่อแม่ไก่กินยาปฏิชีวนะก็ทำให้ในไข่มียาปฏิชีวนะอยู่ในไข่ด้วยกินแล้วจะเป็นยังไงครับ
ไม่ดีแน่นอนค่ะ
ไม่ดีแน่นอนแล้วคุณก็จะกินต่อไม่พอในไก่บางทีไก่เนี่ยได้กินอาหารที่มีการตัดแต่งพันธุกรรมในข้าวโพดในอะไรก็แล้วแต่เกิดอะไรขึ้นนะแล้วคนที่กินต่อเป็นไงตรงนี้สำคัญมากกว่าสรุปนะฮะในไข่เนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลจริงแต่เป็นคอเลสเตอรอลที่ดีต่อร่างกายในไข่จะมีสารอาหารที่ดีต่อร่างกายเยอะมากเลยแต่ที่สำคัญคือในไข่ที่คุณกินอยู่มันเก่าหรือมียาปฏิชีวนะที่แม่ไก่กินอยู่หรือเปล่าแม่ไก่เนี่ยได้กินอาหารที่มีการตัดแต่งพันธุกรรมอยู่หรือเปล่าสำคัญมากเพราะไม่ค่อยมีคนมาเล่าเรื่องนี้นี่ประเทศญี่ปุ่นหรือผู้ต่างประเทศผมรู้เขาเล่าเรื่องนี้กันก็เลยมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังไข่กินดีกินดีกินดีแต่ลืมคิดว่าในไข่เนี่ยเก่าหรือเปล่าคุณต้องสืบเรื่องเก่าหรือเปล่าคุณต้องสืบว่ามียาปฏิชีวนะหรือเปล่าเออลืมอีกอันนึงเพื่อนๆอะไรหรือเปล่ากรรมวิธีในการปรุงอาหารไข่มันดีต่อร่างกายแล้วเป็นไข่ใหม่แต่คุณเอามาเจียวเท่ากับว่าคุณใช้น้ำมันพืชเยอะเกินไปแล้วไข่เอามาเจียวไข่เกิดการทอดทำให้คอเลสเตอรอลสูงจากการดูดน้ำมันพืชเข้าไป นั่นคือปัญหาสำคัญมากกว่าครับไข่เอามาผัดใช้น้ำมันเยอะเนี่ยทำให้คอเลสเตอรอลสูงครับลองคิดดูครับว่าไข่มันมีวิตามินที่ดีมีสารอาหารที่ดี ถ้าเรากินไข่เก่า มันก็จะมีของที่มันเสียมันทำให้ร่างกายเราเกิดพิษต่างๆมากมาย ให้เพื่อนๆคำนึงถึงเรื่องนี้ครับวิธีการดูก็คือดูทางอินเทอร์เน็ตดูครับว่าไข่ที่นำมาจากฟาร์มไหนเนี่ยในยุคนี้ซื้อจากนั้นดีกว่า อย่าคำนึงถึงเรื่องราคาถูกอย่างเดียว ถ้าคุณใส่ใจร่างกายครับถ้าเพื่อนๆรู้จักฟาร์มไหนที่เป็นฟาร์มออร์แกนิกและเป็นไข่ใหม่ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับ